ของขวัญปีใหม่ให้แม่ครับ
อันนี้ของขวัญปี
เออส
อ่า
ใหม่
าธุ
อันนี้ก็ของขวัญปีใหม่
รุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
เตกะบิน
แม่อันนี้ก็ของขวัญปีใหม่นางกับเต้
เตกบิน
ลองดู
ลองดู
ว่าคืออะไร
ทองนะทองนะ
ถ้าเป็นทอง
ง่ายลูก ว่า อวยพรเออปีใหม่ก็ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำมาค้าขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อเฮงเฮงปังปังอันไหนมันไม่ดีก็ให้ผ่านไปตั้งปีเก่าใส่หมด ปีใหม่มาก็ให้แต่ มีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็มีเงินมีทองเก็บเงินเก็บทองอย่าได้เจ็บได้ป่วย
กับเต้ หน้าไม่สวยวันนี้
เอาไว้พร
เออ
ยังไงก็ได้ขอให้เต้เท่าไว้
เฮ้เฮ้นางสวยๆยิ่งขึ้นไปแม่
แม่ก็ให้ให้ดูแลตัวเองแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงร้องเพลงก็ให้มีคนรักคนหลงให้ มีคนติดตามหลายๆลูก แล้วก็อันไหนไม่ดีก็ไปแต่ปีเก่าแต่เมื่อ ปีใหม่มาแล้วก็ให้ตะปะแต่สิ่งดี
อืม
ๆให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทุกอย่างขอให้มั่งมีขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
สาธุ
นางงามเหรอ
นางงาม
นี่ก็อย่าหน้ามึนหลายเด้อลูกเด้อบอกสอนอะไรก็รู้จักนั่นแม่น่ะรักหมดทุกคนเลยลูกน่ะแต่แม่น่ะเป็นคนขี้บ่น
เลิก เลิก จ้า จ้า
อันไหนมันนั่นแม่ก็บ่นแต่ไม่ใช่ว่าบ่นแล้วจะมาเกลียดมาชังแม่บ่นอยากให้ได้ดี เด้อเด้อ
จ้า
อืมอะไรก็ไม่ดีก็ผ่านผ่านไปซะปีใหม่แล้วก็
สาธุ
จ้า
ให้ป้าตะเลี้ยงดีๆเจ็บเงินเจ็บทองลูก
ครับ
เหลือน้องสาวคนงาม
อันนี้ ของขวัญปีใหม่ให้แม่ครับ
อันนี้ของขวัญ
เออส
อ่า
ปีใหม่
าธุเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
อันนี้ก็ของขวัญปีใหม่ เตกะบิน
แม่อันนี้ก็ของขวัญปีใหม่นางกับเต้
เตกบิน
ลองดู
ลองดู
ว่าคืออะไร
ทองทองนะ
ถ้าเป็นทองไง
เออเดี๋ยว
แม่ลองเปิดดูดูครับ
แม่ลองเปิดดูเลยก็ได้
อืม
อะไรถือ
อะ
เราเต้ถือถือกี้
คุกกี้
แม่ลองเปิดดูดู
ให้
ดู
มันคืออะไร
โอ้ทำไมให้แม่มาเข้าใจล่ะลูก
อันนี้เป็นเงินเก็บของบิ่มกับเต้
บินกระเต้ครับ
จะเอาไหนใช่กันเรา
มีมีแล้วอันนี้คือ
มีให้ครับ
ทำไมมันแข็งกั่งเลยแม่เว้ย
เงินเก็บ
นับดูเท่าไหร่
นี่แหละ
น่าดูเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
เท่าไหร่
หมื่นเลย
เป็นเงิน
เออ
ได้ไหม
เก็บ
น้อยอย่าน้อยใจลูกนะต่อไป
แล้วที่เอาตัวไหนไปใช้กันเหรอพวกมึงน่ะ ยืมแม่ไปใช้ก่อนไหมล่ะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ขอจากอันนี้แหละครับ
ขอจากอันนี้ก็ได้ครับ
เออ เออส
รอเลย
เออ
าธุขอให้รวยให้รวยเด้อลูกสาธุเจริญรุ่งเรืองขอให้ อืมสุขภาพแข็งแรงขอให้อืมการงานดีดีขึ้น
ครับ
อย่าน้อยใจลูกหลายเนี่ย
ไปลูก อืม
นี่แหละก็คือเงินก้อนนี่แหละนั่นเด็ก
เข้าแล้วก็กินน้อยใจนี่
เออ